ข่าวบันเทิงกับกระแสละครแอบรักออนไลน์ไปติดตามกันค่ะ
รักเลยละครเรื่องนี้
<laughs>
ละครที่กำลังเป็นที่พูดถึงอีกหนึ่งเรื่องนะตอนนี้ต้องยกให้กับเรื่องนี้เลยนะครับแอบรักออนไลน์นะครับเรื่องนี้แน่นอนว่าหลายคนติดตามแล้วก็โอ้โหประทับใจในการแสดงนะครับของคุณแอนทองประสมคุณปีเตอร์นะครับรวมไปถึงคุณหมากคุณคิมแล้วก็ทุกๆตัวละครเลยในเรื่องนี้นะครับแน่นอนเรื่องนี้ถูกกล่าวถึงนะครับว่าสามารถเป็นละครที่สะท้อนสังคมปัจจุบันได้เป็นอย่างดีนะครับที่ผู้คนหันมานิยมติดโทรศัพท์มือถือติดการเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับแต่ว่าอยากให้ดูไปจนถึงตอนจบเพราะว่าเรื่องนี้ยังมีข้อคิดต่างๆมากมายโดยเฉพาะการเตือนนะครับให้เราทุกคนนั้นหันมาใส่ใจคนรอบข้างบ้างนอกเหนือจากคนที่อยู่ในโทรศัพท์นะครับ นี่คือผลงานคุณภาพนะครับโดยผู้จัดคนสวยแอนทองประสมแห่งค่ายทองเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับที่ตอนนี้กำลังได้ใจแฟนละครทั่วประเทศเลยนะครับเพราะว่านอกเหนือจากฝีไม้ลายมือของนักแสดงคุณภาพคับจอในเรื่องแล้วนะครับที่เขารับส่งบทบาทถ่ายทอดกันได้เป็นอย่างดีเป็นธรรมชาติจนหลายคนชื่นชมแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ถูกใจคอละครก็คือเนื้อหาครับที่ค่อนข้างที่จะสะท้อนให้เห็นสังคมยุคที่ผู้คนนั้นติดแล้วก็ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กในการสื่อสารเป็นหลัก ซึ่งผู้จัดคนสวยอย่างแอนทองประสมบอกนะครับว่าตามบทประพันธ์เดิมของร่มแก้วที่เริ่มเขียนนวนิยายเรื่องนี้เป็นนิยายออนไลน์ในอินเทอร์เน็ตนะฮะเขาได้ใช้ตัวละครให้เล่นโปรแกรม เอ็ม เอส เอ็น ในการสื่อสารนะครับซึ่งตอนนี้ เอ็ม เอส เอ็น ไม่มีแล้วนะครับพอนำมาทำเป็นละครยุคปัจจุบันยุคนี้พี่แอนก็เลยไปหาแอปพลิเคชันอื่นที่เขาฮิตกันในตอนนี้นะครับนั่นคือเรื่องของแอปพลิเคชัน ไลน์ นั่นเองนะครับจะสังเกตได้ว่าพอใช้ ไลน์ แล้วปุ๊บมีคนกล่าวชื่นชมเยอะแยะมากมายนะครับที่ขึ้นนั่นคือ Twitter ที่เขากล่าวถึงละครแอบรักออนไลน์แล้วก็ชื่นชมว่าทำได้ดีมากซึ่งกระบวนการของการทำละครเรื่องนี้นะครับพี่แอนกับกองละครเองจะต้องไปขออนุญาตทางบริษัทไลน์ประเทศไทยนะครับเพื่อนำเอารูปแบบแล้วก็แอปพลิเคชันนี้มาใช้ในละครแล้วก็เพิ่มเติมด้วยการนำสติกเกอร์ไลน์ที่เราส่งหากันทุกวันทุกวันนี่แหละครับมาเป็นลูกเล่นในละครอีกด้วยครับ
ก็คือจริงๆตอนแรกในนิยายเนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมสนทนาโดยใช้เป็นโปรแกรม เอ็ม เอส เอ็น แต่นั้นยุคนั้นคือมันนานมากแล้วตอนนี้ทุกคนชีวิตวิถีชีวิตทุกอย่างมันเปลี่ยนละเราก็เลยอ่ะโอเคเราก็เลยต้องเปลี่ยนเทคโนโลยีไปตามเวลาที่มันในขณะนั้นก็เลยอาจต้องไปขอ อนุญาตกับทางทาง ไลน์ทางแอปเขาก่อนว่าโอเคเขาจะให้เราหรือเปล่าก็ต้องไปไปขอให้เรื่องเป็นราวก่อนแล้วเขาก็อนุญาตให้เราใช้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เอาไปดัดแปลงทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่เอามาใช้ตามความเป็นจริงว่าเราส่งสติกเกอร์หากันแล้วก็ต้องใช้สติกเกอร์เขาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มันมีตัวขยับตัวอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปขออนุญาตเขาก็จะตอบกลับมาว่า ตัวไหนบ้างที่เขายอมให้เราเอามาใช้ขยับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะส่งรูปมาให้เราเราดูก่อนอะไรเงี้ยค่ะพี่แอลเขาก็จะเป็นนักครีเอทีฟของเขาเขาก็จะเป็นเหมือนเอ้ยเอาตัวสติกเกอร์วิ่งตามหมากได้ไหมวิ่งตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดสมมติหมากวิ่งไป ไปตะกุยหาของในถังขยะเพราะทำเอกสารสำคัญหายไอ้เจ้าตัวนี้ก็ไปยืนลุ้นอยู่ด้วยว่าว่าแบบหาเจอไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นความน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรที่เราเราพยายามใส่
ใช้ได้
ขยะไป
พี่ครับพี่ครับบอกเขาจอดให้หน่อยพี่ บอกเขาหยุดพี่ พี่ พี่จอดจอดให้หน่อย หยุด
ในด้านของนักแสดงอย่างหนุ่มหมากปริญนะครับที่รับบทเป็นปรานนท์ในละครแอบรักออนไลน์ก็บอกว่าเรื่องนี้ถือเป็นอีกพัฒนาการอีกก้าวหนึ่งของวงการละครไทยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะเข้าถึงคนในยุคนี้ยุคปัจจุบันนะครับนำเรื่องราววิถีชีวิตของคนมาถ่ายทอดในรูปแบบของสื่อบันเทิงอย่างหนุ่มหมากเองก็ยอมรับนะครับว่าตนเองเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะติดโซเชียลเน็ตเวิร์กเล่นทุกแอปพลิเคชันเลยนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วนอกเหนือจากความรักแล้วก็ความสนุกสนานกุ๊กกิ๊กของพระนางแล้วนะครับหนุ่มหมากบอกว่าอยากให้ดูไปถึงตอนจบเพราะว่าเรื่องนี้จะคอยเตือนเราว่าไม่ควรหลงไปกับโลกโซเชียลจนลืมให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ตรงหน้าครับ
เอ่อโซเชียลครับมากครับติดมากครับเนี่ยว่าจะควักออกมาเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> เนี่ยนั่งดูกันอยู่นี่ก็ถือโทรศัพท์กันทุกคนเลยนะครับผมก็มันเป็นอะไรที่เราต้องยอมรับเพราะว่าสังคมสมัยนี้มันเปลี่ยนไปเนาะการสื่อสารโทรศัพท์มันมีอิทธิพลเยอะมากเอ่อเรื่องนี้ก็จะสอนว่าเอ่อคนตรงหน้ายังไงมันก็สำคัญกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อเอ่อการที่เราคุยกันต่อหน้ามันมันมันได้เห็นความจริงมันไม่ต้องปรุงแต่งอย่างแชทไลน์อะไรเงี้ยเรา มันเป็นอะไรที่เราแต่งขึ้นมาทั้งนั้นทั้งเพใช่ไหมครับก็ก็ก็มองโลกให้อยู่ในความเป็นจริงแล้วกันใช้ชีวิตอยู่บนความเป็นจริงก็คือสังคมยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเราก็ต้องยอมรับมันให้ได้เท่านั้นเองแล้วก็เราก็อย่างเอ่อเราก็ต้องใช้มันให้ถูก
ก็ต้องติดตามกันนะครับสำหรับแอบรักออนไลน์นะครับจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับละครเรื่องนี้